ผมว่าหลุดหลุดก่อนเขาอะ
พ่อพ่อพ่อหลุดก่อน
โอ้ตัวใหญ่กว่าคนอีก
อุ้ย
ตัวขาว
อุ้ยปลานิล
ปลานิล
อย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดนะเขาว่าเอาเลย ตัวใหญ่นะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ่อนิลพัฒน์คลองสี่ ว้าว วันนี้เราจะมาล่าปลานิลกันเรามาแต่เช้าเลย
โอ้วันนี้กะว่าจะมาสักกี่ร้อยโลดี
สักสองสามร้อยโลอ่ะ
อือหือ วันนี้มั่นใจไหม
เอาเอาเอามาโยนแจกบ้านละตัวบ้านละหลัง
มั่นใจไหม
มั่นใจมาก
โอเค
อันนี้เป็นเหยื่อสำหรับสูตรตกปลานิลนะครับ ก็จะมีไฮเกรดขนมปังป่นแล้วก็ลำผมใส่ลำก่อน
อืม วันนี้จะเหมาหมดสาเลยปะ
ฮะ เอาหมดสระเลยปลานิลอ่ะ อันนี้ผมก็ทำการผสมใส่เหยื่อมามาผสมเรียบร้อย ก็มีเป็นไฮเกรดผสมขนมปังป่นแล้วก็ขนมปังป่นกับลำ
อืม
แล้วก็มีไฮเกรดแค่สูตรเข้มข้น ตอนนี้ก็กำลังดีนะครับในเหยื่อน่ะปั้นได้เป็นก้อนแล้วเนี่ย
อืม ต้องปั้นขึ้นเป็นก้อนเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ ถ้าไม่เป็นก้อนมันจะปั้นใส่ตะกร้อนไง
อืม
ไม่งั้นเหยื่อมันก็หลุดก่อนถ้ามันไม่แน่น
มีผู้ลองลองชิมสักคำสิใช้ได้เปล่า
โคตรเค็มเลย แล้วเราก็จะเอาตัวเบ็ดปักเข้าไปอย่างนี้นะครับ ปักเข้าไป ปักเข้าไป
อู้
นู่น ตอนนี้เราก็ได้ทำการลงเบ็ดไปแล้วนะครับ แล้วมารอดูกันว่าปลามันจะกินไหม ไป
เป็นไงติดไหมติดไหม
ถ้าไม่ติดก็ติดอยู่
ใช่ไหมใช่ไหม
หลุดมั้งนะ เฮ้ยยังติดอยู่
ติดนานแล้วเนี่ย
มันกินนานแล้วเนี่ย วัดแล้วติดเลย มันยังคันยังไม่ทันกระตุกเลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
มาแล้วมาแล้วอ่ะ
ใจเย็น
ต้องอัดอีกปะ
โอ้โห
อัดอยู่อัดอยู่
สวายปะเนี่ย
โอ้
ไม่น่าใช่หรอกบอกว่า
หนักปะ
โคตรหนักเลย
ที่ไม่ใช่เอาติดเอารองเท้าเข้ามานะ
ไม่ใช่เดี๋ยวดิ้นนะ
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ซักเกอร์ ไม่กิน
โอ้โห
เกอร์
ทำไมมันมันมันน่ากลัวที่อะไร
ตอนนี้เราได้อะไรสัก
เห็นเห็นปากแล้วกินไม่ลงเลย
ติดไหมติดไหม
ติดดิซักเกอร์วะเนี่ย หนักๆอะ ซักเกอร์วะเนี่ย
อันนี้หรือเปล่า
เฮ้ยแต่มันแต่มันกระตุกนะ เออมันกระตุกคันเลยอะ อุ้ย
ว้าว
สวายปะเนี่ย
นี่
สวายปะเนี่ยอุ้ย
อุ้ย
ตัวขาว
อุ้ยปลานิล
ปลานิล
อย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดต้องเข้ามาเอาเลย ตัวใหญ่นะภูระวังหลุดเนี่ยระวังโดนขอน
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวโดนขอน
อุ้ย ติดขอบปาก โอ้ย โอ้ยโอ้
ต้น
จับจับปากมัน
เจ็บตรงไหน
นั่นแหละนั่นแหละ แต่ว่าหลุดหลุดก่อนแล้วอ่ะ
พ่อพ่อพ่อลดก่อน
จริงๆเอาขึ้นมาจะง่ายกว่าไหมอ่ะ
มันลากขึ้นมาไม่ได้มันติดท่อ
โอ้ยเดี๋ยวเอาอย่างนี้นี่ปล่อยมาหย่อนมาหย่อนมา
ยัน
เออหย่อนมาก่อนหย่อนมาก่อน
ไม่ไม่มันมันก็ติด
โอ้ย
บ้านมัน ไม่ใช่อ่ะ
ครูไม่หย่อนสายมาไง
มันจะหย่อนยังไงล่ะลูกก็หย่อนไม่ได้
เกือบหลุด
ย่อน
โอ้ ประมาณเกือบเฮ้ยโลนึงปะเนี่ย เอ้ยมันดิ้น
มันจะดิ้นใส่คนสาถ่ายน่ะ
มันดิ้นมันดิ้น โอ้
ต้องจับปากมันเฮ้ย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 
เฮ้ยปูมันจะดิ้นลงสาแล้วเนี่ย
โอ้โหเท่าหน้าเลย
โอ้ โห ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก
ใส่ใส่กระชังไม่ได้น่ะ
ยกขึ้นอีก อืมโลนึงครับของแท้
เราเจอกิ้งก่า
ฮะติดแล้วเหรอติดแล้วเหรอ จริงเปล่า
เดี๋ยวมันเข้าใต้ถุน
ดึงดึงดึง ปลาอะไรอ่ะ
อุ้ยไม่รู้ดิหนักปลานิลแน่เลย ปลานิลเหมือนเดิมมันแหละ ตรงเราไม่น่ามีปลาสวายหรอก อุ้ย
อะไร
แรงอย่างเยอะ
ไหนไหน
ปลานิลนิลใหญ่นิลใหญ่ ช้อนช้อนช้อน
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเอาทางเอช้อนมัน
ทางนี้
เข้ามาช้อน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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหัวมันอยู่ไหนอ่ะ
เข้ามามา
โอ้ยปั้นมาเอาหน่อย
ไปเลยเร็วเร็วเร็ว
เอาได้แล้วได้ละ โอ้ยมันไม่มีที่ตัก
เข้าพอดี
ได้แล้ว ถ้าไม่มีหลุดแล้วเนี่ย โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นนะ
อืมตัวเบลอเลย
โอ้ ตัวนี้
มันสวายป่ะ
น่าจะจระเม็ด
จระเม็ด
ดึงดึงดึง อย่าให้มันเข้าบ้านดิ ดึงออกมา
ตัวใหญ่ กิโล ถึงสิบไหม
โอ้ยเม็ดไอ้เม็ด ปิดหน้าลอกหน่อย
โหลากกดอย่างเดียวเลย จะเข้าใต้ต้นไม้นะแรงมันเยอะ
ดึงมาดึงมาดึงมา จะได้ไหมเนี่ย
เต็มกระชังอะ ได้ขึ้นมาให้ตัวเดียวเต็มกระชังเลยนะ
ให้ให้มันเข้าลิงมันนี่
โอ้ยหวายว่ะหางโผล่แล้ว
ไหวเหรอ
เออ โอ้
เฮ้ย
หอย
มา ขาดเราปิดนะเราอีก
มันสวายเนื้อมันขาว
ต้องเอาเส้นขาวออก
ใส่สาม
โอ้สาม
ใส่สามโล
ปลาสวายใช่ไหมพ่อ
ใส่เต็มปากเลย ยังไงก็ไม่หลุด
ก็ได้แล้ว
ดึงขึ้นมา
ไม่สามแล้วห้าอย่างเงี้ย
เหรอ
เอาไหม
แต่สวายมันถูกนะ
ไง
ถอดสิ่งขาวออกเอา
ดูเบ็ด เบ็ดแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่หลุดหรอก
มันดิ้นหลุดอ่ะ
อืม
เหมือนมันติดไม่ลึก
ไม่สวัสดอ่ะไม่กระตุกอ่ะ
กระตุกแล้ว โอ้ตะกี้คันโก่งเรียกเรียกว่าไม่กระตุก
เนอะ เห็นไหมเป็นนิน ได้ปลานิลอยู่ ได้ ได้ปลานิลสามตัวอยู่
ไม่อันนี้ลุงเขาได้ปลา แรงนะ
น่าจะเป็นสวายมั้ง
หู ปลาผมก็เยอะมันเลย ติดเบ็ดหนึ่ง
<laughs>
ตรงนี้ผมเคยมาตกรอบนึงแล้วผมเคยเจอ
ฮะ
ผมเคยมาตกแล้วมันมันไม่กินนะ
อืม
ไม่กินเลยผมจะกะเอาปลานิล ปลานิลไม่กินแต่เห็นปลาสวายคือเบี้ยไปนะปลาสวาย
ปลานิลเหรอ ปลานิลเห็นเขาตกกันฝั่งเนี้ยนะ
เหรอ
อืม
ผมตกตรงตรงนั้นก็มันก็กินอยู่นะสามตัว
เหรอ
ใช่
ตัวใหญ่เลยสิ
ตัวก็ เกือบโลอ่ะ
อืม
โอ้โหอันนี้สี่โล
ถ้าฝั่งนี้ถ้าฝั่งนี้นะตัวจะใหญ่ปลานิลนะ ถ้ากินนะ
ขึ้นขึ้นยัง โหแรงเยอะนะ
อืม
เอ็น พี อี ไว้นะฮะ
พี อี นะ
นี่เอ็น
อันอันนี้อันนี้อันนี้ลอกปิดสุดแล้วมันยังลากออกได้
เอ็นเนี่ย โอ้แสดงว่าตัวใหญ่นะ
รุ่นใหญ่อันนี้
ลอกเรามันเล็กก็ได้
ลอก อัน
อย่างของผมมันจะเอาอยู่ไหม
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ออกมา
หมู
ใช้
อืม
ไปโดนเบ็ด
อืมโอ้โหเข้านี่เลย มามาแล้วมาแล้ว
สามโล โอ้ไม่ใช่สามแล้วปลา
อุ้ย
โอ้ย
บึก
สิบ
ปลาบึกปลาบึก
เป็นสิบมะเนี่ยอย่างเงี้ย
ปลาบึก
ปลาบึก
ปลาบึกครับปลาบึก
ปลาบึก
ปลาบึกปลาบึก
เป็นสิบมะเนี่ยอย่างเงี้ย
ปลาบึกครับ
ใหญ่กว่าที่เขาตะกี้อีกโอ้โห
ปลาบึก
ประมาณเกือบสิบอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องใจเย็น
อ่ะ
อืม
พ่อมาจับให้หน่อย
จับตรงไหน
นี่ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะลากขึ้น
โอเคครับ
ถ้าไม่งั้นมันเอาขึ้นไม่ได้ ผมนึกว่าปลาสวายมัน
อืม
โอ้
เป็นปลาบึก
ยตัวเบลอเลยโอ้โห
โห
ปลาบึก
สิบกว่าโลอ่ะนี่ไงอันนี้เห็บเห็บน้ำ
ไม่ใช่
เห็บเห็บน้ำเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โฟม
โอ้
โอ้
อ่าปล่อยปล่อยไฟนิ่ง
โหตัวใหญ่มากเลย
หยิบเขา
โอ้โอ้
<laughs>
ตีอ่ะ
เนาะ มันจะปล่อยเหรออ๋อคือไม่เอาไปแล้วตัวนี้
ไม่ครับ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
มันสิบกิโล
อื้อหือ ดูมือ โอ้ย <laughs> สิบกว่าโล
เฝ้าตั้งแต่เช้านะเพิ่งจะเห็น
โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่กว่าคนอีก นี่ตั้งตัวงี้ ตั้งงี้
อย่างนี้อย่างนี้เอ้า
ตั้งงี้เออตะแคงงี้ เออ นี่แหละ
ตั้งเลย โอ้ตั้งตั้งเลยนะ
โอ้โห
จับเลยจับหางลูก จับกำ นี่อ่า ตรงนี้อย่าไปฟังมันก็
อ่านะ โอ้โห ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลายืมครับ
<laughs> ปลาบึก
อ๋อนี่ นี่ก็ปลายืมยืมเข้ามา
เดี๋ยวเราก็จะปล่อย เหมือนเดิม ปล่อยลงน้ำ ไม่เอากลับ
จะจะดึงลงเหรอ
โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย
สิบโลเนี่ยสิบโลได้ไหมอ่ะ
สิบกว่าโล
โอ้ได้อีกตัวหนึ่งเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ว้าว
ไปมาตะกี้ดำๆอะไรอ่ะปลาซักเกอร์เลย
เอาสิเอาสิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พัดต้นพัดต้นมามาเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดก่อน
ซักเกอร์
โอ้ซักเกอร์
ไหน
โอ้ย
บักพร้า
หวักภาค
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ว้าว
ปลาช็อกเกอร์
สวัสดีครับวันนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าอยากดู อี พี หน้าก็รอนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูสนุกๆแบบนี้ให้ดูอีกนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย